สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราเปิดคลิปกันที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยกันที่เมืองคองนะครับก็คือต้องขึ้นเขาไปอีกนะตอนนี้เราอยู่ที่จากเชียงใหม่มาเนี่ยประมาณ 40-50 กิโลแล้วที่อำเภอเชียงดาวนะฮะแล้วก็ขึ้นเขาไปอีกประมาณ 40 กิโลที่เมืองคองซึ่งเราก็เคยไปมาแล้วเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ยกกองมาหมดเลยนี่นะฮะ วันนี้มีเด็กใหม่เยอะถือว่าพาเด็กใหม่ไปปฐมนิเทศ
คืนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวนะ
นี่นะฮะ
มีอะไรให้เล่นมีอะไรให้เล่น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ EQ ครับผม สวัสดีครับชื่อ
เฮ้ยไม่ได้ถาม ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเกตค่ะ แพมค่ะ พลอยค่ะ
ฮะ
บนรถเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ครับตอนแนะนำตัวบนรถพูดยังไงครับ
พูดอะไร ยังไงอันนี้3คนที่มากับพี่เติ้ล
บนรถพูดยังไง
แพมแพมค่ะ โกเกตค่ะ โค้ดพลอยค่ะ
<laughs> เอาสวัสดีครับ อันนี้
น้องนุกคุงครับ
ขับรถ10 ล้อ ออกมารถ10 ล้อแล้วขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
เข้าใจครับ
โอ้ย เดี๋ยวหมดกี่คนเนี่ยหนึ่งโอ้ก็หมดแหละหมดทีมคลาสสิกนู้นเลยก็จะไปที่เมืองคองกันแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น3 วัน 2 คืนอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าที่เมืองคองนะเราจะเจออะไรกันบ้างกับบรรยากาศสวยๆบ้านๆบนเมืองคองครับผมไป ตอนนี้นะฮะเรากำลังขึ้นเขานะครับเฮ้ยเก็บแบบเก็บรถมาได้ไหม เดี๋ยวให้จูเนียร์ลงไปเก็บดีกว่า
Hello.
คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่นุทิ้งเราไปแล้วว้ายดูสิครับผมไม่เห็นรถเลยว้ายตายแล้วโอ้ยทางไม่ก็โคตรชันเลย <laughs> ดูพี่นุทิ้ง
ตอนนี้นะทุกคนเราเจอนะครับไม่รู้ว่าเป็นใคร นั่นชาวบ้านหรือเปล่า
จอดไม่ได้ด้วย
จอดไม่ได้จอดไม่ได้
กูจอดไม่ได้นะ
เฮ้ยทำไมลงเดินอย่างเงี้ย เอ้า
แล้วมันขับทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
คือตอนนี้งงครับ เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะรถเสียหรืออะไรเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวจูเนียร์ไปเก็บ insert ภาพเลยนะสุดท้ายอะไรเนี่ยปล่อยเรากลางทางโอ้พระเจ้า <laughs> สงสัยผมต้องเดินเอาแล้วฮะ
A few moments later.
เอ้าใครปล่อยให้เดินมาเนี่ยมาเดินทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้าก็พี่นุทิ้งผมไว้กลางทางอะพี่
ทำนี้ได้ไงวะ
ก็ตอนแรกว่าเฮ้ยจูเนียร์เราถ่าย insert หน่อยแล้วปุ๊บกันเร่งเครื่องหนีหายไปเลยโอ้โหเหนื่อยเลยครับคุณผู้ชมครับโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านหลังนะฮะ โอเค โอ้ โอ้ด้วยผมจะติดอยู่ที่นี่ซะแล้ว เล่นกันอย่างนี้เลยนะฮะพี่นุเรานะฮะ พี่นุทิ้งผมมาดูสิครับเนี่ยโอ้โห
มา <laughs> ให้ลงมาเก็บอินเสิร์ต
เออ
มา
ร้องไห้ยัง
ร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
ไม่เลยจริงอ่ะ เอาละครับตอนนี้นะฮะไปแล้วหนึ่งครับ จูเนียร์ไหวไหมชู2 นิ้วหน่อย จูเนียร์นะฮะอ้วกแตกนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางขึ้นเมืองคองนะครับซึ่งทางชันแล้วก็โค้งมากๆนะฮะนู่นที่เห็นบนที่มีเมฆลอยๆอยู่นั่นก็คือดอยหลวงเชียงดาวนะครับเราต้องขึ้นไปอีกนะครับไหวเปล่า
จะไหวไหมเลยพี่
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วไม่ต้องอยู่กลางป่านะ
ไหวก็ต้องไหวพี่
ไปเดี๋ยวไปนั่งหลังกระบะดีกว่า
ดูสภาพเด็กสองคน
คือแบบ EQ อ่ะต้องมาดูแลจูเนียร์
แล้วเอาถุงที่ใส่รองเท้าอ่ะ
แล้ว เออเอาถุงที่
ให้จูเนียร์อ้วก ใส่รองเท้ารองเท้าแตะจู
เราต้องเสียสละถุงที่ใส่รองเท้า ให้จูเนียร์อ้วก
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงเมืองคองกันแล้วนะครับนี่นะ โอ้หน้าแย่เลยนะ น่าสงสารนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เมืองคองนี่นะฮะนี่เลยอันนี้ก็เป็นลำน้ำเฮ้ยตอนนั้นเรามาพักกันตรงนี้แล้วนะคุณนะ นี่ข้างหลังตรงนี้ของอันนั้นชื่ออะไรนะพี่เติ้ลที่เรามาพักชื่ออะไรนะ
บ้านพ่อรัก
บ้านพอรักโฮมสเตย์
ครับ
นะเพราะตอนนั้นพี่เติ้ลมีความรัก รักกับใครตอนนั้นอะ
รักทุกคนผมรักทุกคน
เอาละครับแล้วก็ตอนนี้นะเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าที่พักดีกว่าที่พักที่เราจะไปพักวันนี้ชื่อว่าไอเมืองคองไอ้ด่องโฮมสเตย์ซึ่งต้องไปทางนี้แล้วก็วนไปทางนี้ไม่แน่ใจว่าติดลำน้ำหรือเปล่านี่บรรยากาศเมืองคองที่เรามาล่องแพเลย
ใช่น้ำมันใสเลยอะช่วงเนี้ย
นะฮะ ช่วงนี้น้ำใสด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่พักกันดีกว่าเพราะว่าเผื่อจูเนียร์จะนอนจะอะไรนะ
ไม่น่าไหวแล้ว
เผื่อจะนอนจะอะไรอีคิวเป็นไงนั่งมาเป็นไง
สบายครับ
สบายสบาย เป็นไงสาวๆนั่งมาคือ
ชิลมากเลยค่ะ
ชิวๆเพราะกินยามาแล้วใช่ไหมนี่ไอ้นี่ เมื่อกี้จูเนียร์ถามกูบอกว่ามีทางที่ตรงกว่านี้ไหมพี่มีทางที่ตรงกว่านี้ไหมพี่ ถ้ามีแล้วกูจะมาทางนี้ทำไม อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปดูที่พักของเราดีกว่านะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคองแล้วเราเผื่อมีกิจกรรมมีอะไรที่นู่นครับนะไปลุย
ไหวไหมคืนนี้ จะโดนหน้ากูไอ้สัสจะโดนหน้ากูไอ้สัส
ตอนนี้นะฮะน้องวัวเนี่ยก็มาเดินนำเรานิดนึงน้องวัวจ๋าหลบหน่อยจ้ะน้องวัวจ๋า หลบหน่อยนะจ๊ะ
ฟังรู้เรื่องเลย
เฮ้ยเจอแล้ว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 เมืองนี่เลยที่เราจะมาพักนะครับ เมืองคองไอ้ดองโฮมสเตย์ทำไมพี่เติ้ลไม่ตามมาวะ เฮ้ยมานี่หว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่พักเราคืนนี้แล้วก็มาพร้อมกับเม็ดฝนนะฮะก็ถือว่าไม่เป็นไรอากาศเย็นสบายนะฮะก็เดี๋ยวมาพบกับพิธีกรนะฮะนี่ <laughs> ลงไปนอนแล้วนะครับโอ้โหพี่เติ้ลบรรยากาศดีเนาะ เย็นสบายเลยพี่เติ้ลเกือบจะหลับเลยนะครับพาคนดูดูห้องหน่อยพี่เติ้ลรีวิวห้องกันหน่อยนะฮะตอนนี้ทีมงานก็แยกย้ายกันเก็บภาพสวยๆไปฝากดูอันนี้ในเมืองคองเนี่ยเขาจะมีโฮมสเตย์เยอะนะฮะแต่วันนี้พี่นุเลือกมาที่ไอ้ดองโฮมสเตย์นะฮะซึ่งข้อมูลเนี่ยไม่ดูเลยเห็นภาพพี่เขาหาปูแค่นั้นแหละเราอยากมาหาปูหาปลานะฮะคิดว่าคนดูน่าจะชอบปะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะฮะนี่อันนี้ก็ที่นอนคืนนี้เลยพี่นุคุงอันนี้ก็ที่นอนคืนนี้เลยพี่นุคุงนี่เลยโฮมสเตย์ที่นี่คือแค่นี้เลยเนี่ยเสื่อหมอนนี่หมอนเปล่าอันนี้อะไรถุงนอนปะนี่มีแค่นี้จริงเหรอ
เสื้อผืนหมอนใบได้แล้ว
ไม่ใช่อ่ะดูวิวกันก่อนพี่เติ้ลเปิดไฟก่อนนี่เรามาถึงตอนนี้ประมาณเกือบ6 โมงนะครับนี่ดูบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวเอาโดรนบินขึ้นให้ดูนะฮะแล้วก็เก็บภาพสวยๆไปให้ดูด้วยข้างหน้าห้องก็จะมีเปลชิวๆเหมือนที่พี่เติ้ลนอนเมื่อกี้นะฮะเราเข้าไปดูในห้องกันนี่มันไม่ได้นอนเมื่อกี้เขาไว้นอนเล่นนี่เลยที่นอนนะฮะมาแบบเพื่อนกัน3 คน 4 คน 5 คน 6 คนมีหมดนะฮะ
เมืองคองโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับผู้รักธรรมชาติทุกท่านไม่เหมาะเสียงดังเฮฮาปาร์ตี้
ดนตรีการพนันไม่เหมาะจะมาเล่นพงเล่นไพ่เนี่ยไม่ได้นะ
หมอมาพักผ่อน
โอเคนี่นะฮะอันนี้ก็มีให้สำหรับเมื่อมาอยู่หลายวันไงซักผ้าซักอะไรนี่มาดูก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นแบบนั่งอย่างดีนะ อย่างดี
เหมือนอยู่ในลำธารเลยเนาะ
โอ้ย ห้องอาบน้ำเดี๋ยวห้องอาบน้ำอากาศจะเย็นลองไปเปิดน้ำให้ดูหน่อยพี่เติ้ลคิดว่าอาจจะต้องรีบอาบน้ำนะน้ำเย็นป่ะพี่เติ้ลลองดูดิ เย็นเจี๊ยบไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้วด้วยนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะรีวิวให้ครบมีพัดลมให้มีน้ำให้มีปลั๊กสามตาให้นี่ทีมงานเริ่มจกกินอะไรกันแล้วนะครับนี่นะไอ้นี่อ้วกตลอดทางนะมาถึงหาของกินเลยนะครับ
นี้ตัวนี้ ไม่มีขนมปังเหรอขนมปังอ่ะกาแฟ
ไป เหมือนเป็นมื้อเช้าพี่เขาก็จะมี
หญ้าหวานไม่ใช่พี่กลิ่นมันเหมือนใบเตย
ยาหวานใบเตยป่ะยาหวานหรือใบเตย
เหมือนใบเตย
ก็คือตรงเนี้ยพี่เขาก็จะมีแบบว่าเป็นกาแฟโอวัลตินนะมีแก้วแล้วมีน้ำร้อนให้แล้วก็นี่อยากทำอาหารทำเองได้เลยพรุ่งนี้เราจะต้องไปจับปูนะไปจับปูจับปลาแล้วก็อาจจะมาทำอาหารกันซึ่งตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยตรงที่พี่เขาบอกว่าตรงภูเขาเนี่ยก็คือแม่น้ำแล้วเนี่ยถ้าเดินไปคือแม่น้ำแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกทีมงานไว้ก่อนนะฮะน้ำเย็นเจี๊ยบนะครับและไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เฮ้ยตรงนี้ดีมากทุกคนพี่เขาแยกขยะนะนี่เศษผักเศษอาหารขยะทั่วไปขวดพลาสติกคือฝึกนิสัยนะเดินไปไหนมาเผื่อที่บ้านไม่ได้สอนมาเผื่อที่บ้านไม่ได้สอนมา
สอน
เอ๊ะอันนี้มีอะไรมีครบเลย
ต้องมีครบ
โอ้โห ครบเลยเฮ้ยใครทำกับข้าวได้ทีมงานผู้หญิงเรามีเยอะในช่วงนี้ ได้เปล่า
ทีมงานผู้หญิงแต่ทำไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็นเลยแต่ไม่กลัววันนี้พี่นุคุงมานี่
พี่นุคุงบอกมีแค่เกลือก็ได้แล้ว
ใช่มีแค่เกลือพี่นุคุงทำได้เลยหลาย
พ่อครัว
ใช่เกลือคลุกกับข้าว
เมนูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นั่นอันนี้ไม่ยาก หมูทะนี่มีหมูกระทะนะครับ มีหมูกระทะก็คือง่ายแล้ว ส้มตำได้นะไปหามะละกอแถวบ้านชาวบ้านเอาแล้วพี่เขาบอกว่าร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลอยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวไปดูห้องนี้ห้องนึงนะฮะ
ห้องนี้เหมือนกัน
ห้องนี้ก็เหมือนกันแต่ห้องนี้จะมีแค่นอนประมาณ4คนแล้วก็ห้องน้ำเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ ก็เหมือนกันเลย
ห้องน้ำเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอเคครับเอ้าน้องบุ้มนอนแล้วนอนให้ดูหน่อยเป็นไงนอนได้ไหมคืนนี้
ได้
นี่นะฮะ
แล้วยุงไม่เข้ามาด้วย
ยุงไม่เข้ามาด้วยเนี่ยโอเคครับตรงนี้ก็ชิวๆมานอนดูวิวดูอะไรได้นะครับดูเถียงนาดูหมาดูสาวไม่มีนะมีแต่ดูนานะฮะเมื่อกี้พี่เติ้ลร้านไก่ย่างร้านไก่ย่างข้างหน้าไงเฮ้ยส่งพี่เติ้ลไปซื้อไก่ย่างมาไปรับกล้องไปครับ ไปเอาไก่ย่างมากิน เฮ้ยไม่เมื่อกี้นี้ผมส่งซิกให้เขาแล้ว
ส่งว่า
ว้าวเขายิ้มเลยสองคนแล้วผมบอกเดี๋ยวให้เพื่อนมาไปซื้อไก่มากิน
กูก็ขับตามมาติดๆนะ
ไปซื้อไก่มากิน
กูก็ขับตามมาติดๆนะ
ไป
ไป
ทำอะไรวะ
โห
อะไร
หมด
เนี่ยแหละของดีเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้บรรยากาศประมาณทุ่มนึงแต่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะพี่ไอ้ดองนะฮะต้องเรียกไอ้ดองนะครับเจ้าของที่พักที่เรามาพักกันวันนี้เลย นะฮะก็ได้ดูแลเรานะฮะนี่ฮะจุดไฟนะฮะเพื่อที่จะให้มันมีควันใช่ไหมพี่
ใช่ให้มีควันแล้วไล่ยุงช่วงหัวค่ำ
ไล่ยุงช่วงหัวค่ำไปนะอันนั้นก็ชาวบ้านนะฮะที่กลับจากการทำเกษตรนะฮะชาวบ้านครับ นี่นะฮะ
มาพักผ่อนแล้วครับ
ครับผมครับชาวบ้านใจดีนะโอเคอันนี้ก็คือต้มน้ำร้อน
ข้าว
ส่วนใหญ่ต้มทำอะไรครับพี่
ต้มน้ำร้อนนี่ส่วนมากช่วงตอนเช้าเราเอาไว้ดื่มชากาแฟวัน
หนาวอ่ะ อ๋อเพราะผมเห็นมีอันนี้แล้วไง
ครับสมมติฝนตกหนักๆแบบนี้ครับผมเราก็ใช้ตัวนี้มันก็จะทนหน่อย
อ๋อได้ดีกว่าใช่ไหม
ถ้าฝนไม่ตกเราก็เอาตัวโน้นมันจะกลิ่นมันจะหอม
อ๋อนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบก่อฟืนโอ้โหบรรยากาศแบบสุดยอดนะฮะดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วเพราะว่ามีปิ่นโตมาวางไว้แล้วจริงๆมีตั้งแต่ตอนมาถึงแล้วเหมือนผมไปอ่านแล้วว่าที่นี่ก็คือเหมือนของชาวบ้านได้ป่ะพี่
ใช่อันนี้เป็นของชาวบ้านครับพี่
ก็คือเหมือนเราอุดหนุนชุมชนด้วยเอ้ย
ใช่ครับผม
กระจายรายได้
กระจายรายได้
สุดยอดเลยครับมาเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยดีกว่าไหมเพราะว่านี่ทุ่มแล้วน่าจะหิวแล้วนะนี่นะฮะพี่เติ้ลนะฮะ
ครับ
เหนื่อยๆเลยนะฮะนี่
ได้แผลด้วยครับขอเบิกค่ารักษาพยาบาลสัก1,400นะครับขอเบิกค่ารักษาพยาบาลสัก1,400นะครับ
เอ้ามีประกันอุบัติเหตุ มีประกันอุบัติเหตุครับอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะบรรยากาศแบบ สวยมาก มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวปิ่นโตข้าวนะเดี๋ยวเราจะรีวิว
หนาว
หน้ากูมันก็จะแจ่มไฟอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยพี่
มันก็บังกล้องไปไม่มีความพอดีมึงก็เยอะเกิน เดี๋ยวรีวิวปิ่นโตดีกว่าเขาบอกของชาตินี่มัน5ปิ่นโตเลยเหรอ
ใช่
อันนี้กิน2วันเลยปะ
วันเดียววันเดียววันเดียวเราคนเยอะเราคนเยอะ
วันเดียวเหรอมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
เขาบอก
นี่
โอ้โห
ไอ้มันเล่นให้แต่กูไม่เล่นนะ
นั่น <laughs>
นี่นะฮะ ปิ่นโตแรกมาแล้วแคบหมู
แคบหมูครับ
อันนี้ก็จะเป็น
น้ำพริก น
น้ำพริก
ม
เฮ้ยอันนี้เราอ่ะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องยามปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋อง อันนี้เป็น
ไข่เจียว
ไข่ใช่ไหมอันนี้ต้มจืด
ต้มจืด
นี่ เอางี้มึงว่าปิ่นโต2เหมือนกันไหมหรือว่าเขาอาจจะมาจาก
มีเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนกัน
มาดูกันว่าปิ่นโต2นะฮะ
นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
เหมือนแล้วหนึ่ง
เหมือนแล้วสองแล้วเนี่ย
เหมือนแล้วสอง
สาม
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนแล้วสาม
สี่
เหมือนแล้วสี่เหมือนแล้วสี่
เหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
มึงว่าเป็นตัวที่สามจะเหมือนไหม
เหมือน
เดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ย
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไหม
pattern เดียวกัน
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่อยาก
อ่ะสรุปก็เหมือนกันครับเหมือนกันหมดแหละ
ฮะ กูไม่อยากเหมือนละ
เนี่ยนะ
เหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนครับ
นะฮะโอเคอันนี้จะเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับล้างมือแล้วพี่เติ้ลล้างมือแล้วนะ
นี่นะครับ เอาละครับตอนนี้ทีมงานเราก็พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวนะครับ
ครับ
พี่เติ้ลกินอะไรครับผม
ไข่เจียวต้มจืดน้ำพริกแคบหมู
เป็นไงรสชาติได้ไหม พี่นุ๊กกินอะไรครับ
ผัดน้ำพริกไข่ครับ
เดี๋ยว พี่นุชขอเป็นนี่เลยปลากระป๋องหากินยาก นี่ครับ
โอ้ดูแพงนะครับ
ครับผัดปลากระป๋องครับ
คุณกินของหรูอย่างนี้ทุกวันเลยฮะ
ไม่ค่อยได้กินครับ นี่ครับ
เป็นไงรสชาติอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะบรรยากาศเนาะข้าวเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกินที่อยู่เกาหลีอ่ะมันจะแบบเหนียวๆหน่อยใช้ตะเกียบกินเนี่ย เสียง หิวเลยครับตอนนี้หิวแล้วใครดูตอนนี้ก็อดทนนิดนึงฮะ
อันนี้อยากกินอีกอย่างหนึ่งพี่เติ้ล
อะไรครับอะไรครับ
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มนี่มีรสชาติค่อนข้างเผ็ดนะครับ
น้ำพริกหนุ่มนะ นี่นะครับน้ำพริกหนุ่ม
กับแคบหมูเนาะ
แคบหมูนี่น้ำพริกหนุ่มมีอยู่ทั่วภาคเหนือ นะฮะคุณน่าจะรู้นะ
ทำไมครับทำไม
ก็คุณมีแฟนที่เชียงใหม่หลายอำเภอ
มันต้องเรียกแหลมอำเภอ
ไม่ใช่แค่เชียงใหม่
ตามด้วยแคบหมู
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพี่เติ้ลล้างจานครับผมเดี๋ยวเราไปดูพี่เติ้ลล้างจานครับผม
ครับ เอ้า
ตอนนี้เราก็กินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็เดินทางกันมาเหนื่อยๆนะฮะแล้วก็มานอนที่นี่คือในตามกฎของพวกเราแล้วนะ
ครับ ครับ
ในการไปเอาชีวิตรอดเนี่ยก็จะต้องมีเวรยามนะฮะซึ่งวันนี้เรามา8คนแล้วพี่นุนับและเวรที่จะต้องลงนะก็คือลงที่จูเนียร์
อืม
อ๋อเป็นเวรก็คือการต้องอยู่เวรดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับคืนนี้ดูแลเพื่อนๆก็คือต้องดูแลความเรียบร้อยอ่ะเพราะเราก็มีกล้องมีอะไรมาถ้ามีปัญหายังไงก็ต้องรีบปลุกรีบแจ้งแต่พี่นุคุงเขาเตือนไว้อย่างหนึ่ง
อ่า อืม ใช่เพราะว่า
มีคำเตือนว่า
ตอนคืนน่ะถ้ามันมีเสียงอะไรนะครับหรือว่ากลิ่นอะไรหรือว่าได้ยินเสียงแบบพ่อแม่เรียกหรือว่าผู้หญิงเรียกเนี่ยเราอย่าไปทักนะครับอันเนี้ยอย่างจูเนียร์เนี่ยถ้ามีใครมาเรียกอะไรเงี้ยอย่าไปทักนะครับ
คือต้องขออภัยด้วยวันนี้เราตอนเย็นๆเราถ่ายคลิปของอีกช่องหนึ่งแล้วเลยตากแดดหน้าจะแดงๆหน่อย
อืม อืม อย่าไปทักอย่าไปทักเออ
หน้าพี่นุคุงก็จะแดงๆหน่อย โดนแดดเยอะ
จริงๆเวรอ่ะมันเวียนนะแล้ววันนี้มันลงล็อกของจูเนียร์พอดี
เนี่ยพอดี
นะก็เลยต้องโอเคนะไหวไหม
ไหวครับ
ครับแล้วก็ต้องดูแลเพื่อนๆนะ
อืม
ครับ
ของใครมานี่ต้องรีบนะอย่าให้ผิดหวังนะ โอเคครับผมนั้นคืนนี้นะฮะเดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวนอนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพี่ก็บอกว่าจะพาไปดูทะเลหมอกนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าทะเลหมอกที่เมืองคองเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบพักผ่อนกันแล้วครับผมไป เวรยามครับ
หลับไปแล้ว
อันนี้ EQ
ครับเป็นเพื่อนพี่จูเนียร์ครับ
เปิดไฟแล้วครับมีใครมาบ้างยาม ไปนอนไป มีใครมาเรียกไหม กู้เลยแหละมาเรียก ไปนอนนอกก็ไม่ได้เฝ้าหาอะไรเลยนอนนอกก็ไม่ได้เฝ้าหาอะไรเลย ที่นอนเอาไปด้วยยกที่นอนไป